สวัสดีครับมือใหม่ทำคลิปปลูกผัก DIY จากผู้ติดตามไม่ถึง100ตอนนี้ 4,000 กว่า 4,000 กว่าแล้วเริ่มต้นยังไงดี มันเริ่มไปแล้วนี่ครับ เริ่มต้นในที่นี้หมายถึงว่าอะไรครับ จะหารายได้ยังไงใช่ไหมครับ เราลองดูแนวทางคอมเมนต์ของคนดูได้ไหมครับ เขาถามเรื่องอะไร เขาต้องการสินค้าที่เราทำอยู่ไหม เราสามารถไปหาสินค้ามาขายอะไรได้บ้าง อุปกรณ์ในการปลูกผัก มีอะไรบ้างที่เป็นนายหน้าได้ หรือว่าเราจะสร้างสินค้าขึ้นมาใหม่ก็ได้ เราสร้างสินค้าขึ้นมาเองก็ได้ เราไปเปิด seller แล้วก็ลงขายสินค้าเราเองก็ได้นะครับ หาความต้องการของลูกค้าให้เจอแล้วตอบสนองความต้องการของลูกค้าและสินค้าที่เรามีง่ายไหมครับ supply demand ใครเคยดู The Wolf of Wall Street บ้างไหมครับเขาบอกว่า sell me this pen ใช่ไหมขายปากกานี้ให้ผมหน่อยใครเคยดูไหมครับปากกาเนี้ยนะครับจู่ๆไปขายแล้วจะบอกว่าสเปคมันดีอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอ่ะคือเราบอกว่าของเราดีอ่ะแต่เราไม่ได้ถามว่าคนดูต้องการอะไรนะครับเราต้องรู้ demand หรือว่าความต้องการของคนดูก่อนนะครับเมื่อเรารู้ demand แล้วเนี่ยความต้องการของลูกค้าแล้วใช่ไหมครับเราก็หา supply การตอบสนองความต้องการของลูกค้ามาให้แค่นั้นเองครับนี่ผมไม่ได้จบการตลาดนะผมดูหนังก็อ่านหนังสือมานะอันนี้คือที่ผมเข้าใจนะประมาณเนี้ยดังนั้นเนี่ยขายปากกายังไงผมก็ไม่รู้เลยมันขายยังไงนะครับ